เห็นคุณน้องคุณหมอด้วย เขาจะได้รู้จักเรา
เอาหนูกดเลย อ้าว
สวัสดีครับผมช่างสำราญนะครับ จากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนำเครื่องผสมอาหารรุ่น 300 กิโลนะครับ มาส่งที่ฟาร์มเลยครับผม
ความเจริญสมบูรณ์ครับ
ฟาร์มเจริญสมบูรณ์นะครับ อยู่ตรงนี้อยู่บ้านหนองน้ำใสเนาะ ตำบล โคกปีของ อำเภอเมืองสระแก้วนะครับผม รุ่นนี้ก็พิเศษเลยก็คือมีตัวถังสเตนเลสนะครับ คุณลูกค้าเลือกใช้มอเตอร์ 3 แรงยี่ห้อมิตซูนะครับ
ลูกไปใกล้ก็ได้
แล้วก็ระบบเฟืองทดนะครับผมมีเฟืองโซ่คู่ นะครับ ทีนี้วิธีใช้งานนะครับคุณลูกค้า ก่อนที่จะทำการผสมนะครับ เตรียมวัสดุให้พร้อมเลยเนาะ
ครับ
เตรียมวัสดุให้พร้อมปุ๊บแล้วก็เปิดเครื่องเลย แล้วก็เทส่วนผสมเข้าไป ตามจำนวนที่เราต้องการ ให้เต็มนี้เลยก็ได้ ครับผมส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ที่นี่จะเป็นอาหารสำเร็จรูปครับแต่ว่ามาผสมยาที่นี่
อ๋อผสมยาผสมอาหารเม็ด ประมาณนี้เนาะก็เลยมอเตอร์3แรงก็คือไหว
ไปกันแล้วเนาะ
ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้คุณลูกค้าไม่พร้อมเรื่องส่วนผสมเนาะต้องคุณลูกค้าบอกว่าต้องล้างเครื่องก่อนทำความสะอาดก่อน เราก็แค่แนะนำเนาะ แค่แนะนำให้รู้วิธีการใช้งาน ทีนี้กรณีเราผสมเสร็จปุ๊บ เครื่องก็ต้องรันตลอดนะครับ จนกว่าวัสดุจะออกหมด นะครับ ทีนี้ วิธีดูแลรักษา มี ตอนนี้น้ำมันเกียร์เราใส่มาแล้ว ก็ใช้ได้อยู่หลายเป็นปีนะครับ เพราะว่ารอบมันไม่ได้รอบเร็วเนาะใช้ได้เป็นปี ทีนี้ จุดอัดจาระบีมีจุด1 2แล้วก็ฝั่งนี้3เนาะครับผม โดยใช้กระบอกอัดจาระบีที่เป็น ก้านยาวแล้วก็เป็นยางเป็นเขาเรียกว่าหัวยางมันจะอ่อนตาม มุมที่เราต้องการได้ นะครับผมอัดแค่พอให้มันปลิ้นออกข้างๆแล้วก็พอนะครับ ดูสังเกตว่ามันออกปลิ้นออกข้างๆแล้วก็พอแล้วครับ ก็ ทางออกมีอยู่2ช่องทางนะครับ มีด้านข้าง กับด้านล่างนะครับด้านล่าง นี้เวลาเราล้างแล้วก็เปิดด้านล่าง ล้างได้เลยนะครับ เนาะ
พิเศษ มีอะไรบ้างของช่างสำราญตัวนี้
พิเศษเลยก็คือเรารับประกันที่1 ปีนะครับ คุณลูกค้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาได้เลยตัวนี้เป็นใบรับประกันนะครับนี่เก็บไว้ได้เลย
ครับ
เป็นใบรับประกันข้อมูลการซื้อขายกันเนาะ
ก็จะมีนามบัตรอยู่ข้างในด้วย
แกะออกได้เลยนะครับ
แกะออกได้เลย
ครับผม มีอะไรก็โทรหาเบอร์นี้สอบถามนะครับ
อาช่าง
กรณีว่าเฮ้ยรับประกันแล้วจะมายังไงไกล ก็ไม่เป็นไรคุณลูกค้ามีปัญหาแบบไหนอย่างไร ถ้าเรามาไม่ได้ก็ให้ทางลูกค้าหาช่างมาทำ หมดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในระหว่างรับประกันเราก็จะโอนค่าใช้จ่ายมาให้ อย่างนี้ครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ
ดูแลที่1 ปีเลยนะ
ใช่ใช่แต่เมียดูเลย ทั้งชีวิต เนาะครับผมมีคุณหมอมีอะไรจะ สอบถามไหมครับ
คุณหมอคนที่ไหนคะ
คนสุรินทร์ครับ
คนสุรินทร์เหมือนกัน
อ๋อ ยายแม่บ้าน
ตี
พูดไม่เป็นครับ
พูดไม่เป็นคนสุรินทร์พูดไม่เป็น เป็นบางพื้นที่เนาะ แต่ผมก็พูดไทยเมื่อไรก็จะ ตกคอมเมนต์เมื่อนั่นแหละ
อ่ะโอเคประมาณนี้
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ไปร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเนอะคุณหมอมีเมียหรือยังครับ
อย่า
อ๋อยังโสดอยู่เนาะ